สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาไปตัดกล้วยนะคะ วันนี้ ตัดกล้วยกันนะคะ มีทั้งกล้วยหอมแล้วก็กล้วยน้ำว้านะคะ อันนี้กล้วยหอมเขียวนะคะ ต้นเตี้ยมาก สูงแค่เอวนะคะ อันนี้ตัดง่ายมากนะคะ เพราะว่าต้นเตี้ยนะคะ เหมาะสำหรับคนอย่างเรานะคะ ต้นเตี้ยๆอย่างเงี้ยตัดง่ายค่ะ เนี่ยค่ะได้มาหลายหวีเลยค่ะวันนี้ อันนี้กล้วยหอมทองค่ะ อ๋อ อันนี้กล้วยหอมเขียวค่ะทุกคน ไม่ใช่กล้วยหอมทอง อันนี้กล้วยหอมเขียวต้นเตี้ยนะคะ ต้นเขาจะเตี้ยมาก ตัดง่ายสำหรับ ผู้หญิงอย่างเรานะคะ ตัวเล็กๆ ตัวไม่เล็กอะค่ะ ตัวใหญ่แต่ตัวเตี้ยนะคะ ตัดง่ายๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ได้มาหลายเครือเลยค่ะวันนี้ ในสวนก็แก่อยู่หลายกออยู่นะคะ กล้วย เดี๋ยวจะพาไปตัดกล้วยน้ำว้าอีกนะคะ จะมีอยู่หลายเครืออยู่ที่มันแก่แล้ว อันนี้ก็แก่แล้วนะคะ กล้วยน้ำว้า สุกบนต้นแล้วเราก็จะตัดต้นออกนะคะ ต้นนี้เอาไปให้ไก่กินได้นะคะ หยวกกล้วยเอาไปสับให้ไก่ได้นะคะ เดี๋ยวก็จะมาแต่งใบกล้วยอีกสักหน่อยค่ะ รกจริงๆเลยค่ะ ใบที่มัน หักๆนะคะ ใบหักๆ ใบเหลืองๆ ก็จะแต่งกิ่ง แต่งก้านกล้วยสักหน่อยนะคะ เพื่อ ให้กอเขาสวยขึ้น แล้วก็ไม่รกสวนด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดแล้วก็จะโล่งๆหน่อยเนาะ วันนี้ก็ได้มาหลาย เครือเหมือนกันค่ะ นะคะ วันนี้มีกล้วย เราก็เลย จะมาทำกล้วยปิ้งกันค่ะ แต่เราอบเอานะคะ เราไม่ได้ก่อไฟวันนี้ เดี๋ยวจะทำกล้วยน้ำว้า แล้วก็เดี๋ยวจะทำน้ำราดก่อนค่ะ น้ำราดก็ง่ายๆเลย มีกะทิน้ำตาลนะคะ ใส่เกลือลงไป ใส่ใบเตยนะคะ แล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ ทิ้งไว้ให้เขาเดือดนะคะ เดือดสักครู่แล้วก็ปิดไฟ กล้วยเราก็สุกพอดีเลยค่ะ เหลืองๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเอามาทับนะคะ ทับเสร็จก็เอามาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ แล้วก็เอาน้ำกล้วยนะคะ น้ำราดกล้วยของเราราดเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ กล้วยปิ้งของเราหอมๆมันๆค่ะ